น่าเดือนนี้น่าจะไม่หยุดน่าจะเดือนหน้าหยุดสัก2 วัน มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาคนเดียวมาดูคนเดียว คนมา70-80 ล้านมาดูคนเดียวไปไหนหมดยังไม่ตื่นไง หรือว่าคนที่มาดูนี่ยังไม่ได้นอน เย็นนี้ไปเข้าเวรหรือเปล่า มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มา2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปตรวจ เข้ามาแล้ว ต้องปิดไฟ ปิดไฟตรวจข้างในข้างนอกตรวจความเรียบร้อย นี่ก็สบายสบาย เช้ามานั่งกินกาแฟ เนี่ยยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศดีพายุดีพายุไม่แรงเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ยไม่มาเลย สงสัยไปเส้นอื่นมั้ง แจ้งพายุจะเข้าจะเข้า แต่วันนี้ต้องดูวันนี้อีกวันนึง เอ้ยไม่ใช่ละมัน7-8นี่หว่า วันนี้อีกวันนึง แต่ถ้ามาก็น่าจะไปปลายพายุแหละ ไอ้ตัวแม่มันไปโดนที่อื่นแล้ว ไอ้ลูกจะมาถึงเราก็น่าจะเป็นลูกมันนะ ขนาดลูกมันก็ยังน่ากลัวนะ แม่มันเนี่ยหลังคาหลุดเลยนะ คานี่หลุดกระจายเลย มากดไลค์กดแชร์กดติดตามมา2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ ไม่เป็นไร ข้าวกินกาแฟเดี๋ยวเคลียร์งานเดี๋ยวไปตรวจ สักหน่อย ให้ผมแห้งสักหน่อย จะใส่หมวก เฮลิคอปเตอร์ตรวจความเรียบร้อยแล้ว อยู่ใกล้สนามบินเสียงดังหน่อย ใกล้สนามบินอ่ะเครื่องบินมันบินมา น่าจะเป็นเส้นทางมาแล้วเนี่ย สนามบินแม่ฟ้าหลวงอ่ะ